สุ่มโจทย์ ROV รอบนี้ได้อะไรไปเล่นตัวละคร Zanis แต่เล่น offlane นะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่ตายต้องขายไอเทมหนึ่งชิ้น แปลว่ากูห้ามตายเด็ดขาด <laughs> โอเค โจทย์นี้ไม่ยาก ขอแค่ไม่ตาย โอเค เข้าเกมไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม เฮ้ เฮ้
Let's fight for a better future.
เฮ้ยาวเลยเหตุผลก็เพราะว่า ไม่มี roam ครับผม ชิปหายแล้วไง เดี๋ยว ไม่ออก roam ด้วย ชิปหายแล้วไง แตนแต่แต
Only the righteous will prevail.
น แตนแต่แต่ โอ้ยตายแล้ว งั้นเดี๋ยวผมเล่น roam แทนก็ได้ แล้วกูได้เหรอ มึงก็หิวเกิน ใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เออ ใจเย็นๆ ฆ่ากันไม่ได้หรอก ใจเย็น คือไม่มีทางเลือกนะ เดี๋ยวผมเล่นเล่นเล่นเป็น offlane เอ้ย เล่นเล่นเป็น roam แทนนะ จริงๆตำแหน่งต้องเล่น แต่ว่ามันไม่ไหวนะครับ อ่ะรวมกลุ่มมาได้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 เอาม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 าช่วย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 ดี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 เออ อย่างน้อยแบทแมนเคนเคนเคนยังเป็นงาน โอเค โอเค เคนยังเป็นงานค่อยคุยกันได้หน่อย มึงแจกอีกแล้วเหรอ โอ้โห ตาย ตาย กูเนี่ยตาย อะไรครับเนี่ย carry แจกชิบหายแล้วแม่ เอาแล้วไง สาม carry สาม เอาดิ ส่วนเราถ้าตายขายไอเทม กูแค้น
Only the righteous will prevail.
สกัด โอเค เข้าเลย ชิปหายตาย ก็ว่าอยู่ carry ไปไหนวะ มึงไม่ต้องถาม carry ไปไหน นะ มาอีกแล้ว carry carry กูตายสามแล้ว อ่า ตายกติกานะ ตายต้องขายของ แต่ทีเนี้ย carry เสือก แจก อ่ะ เรียก carry แจกดีกว่า carry เนี่ยตายสี่แล้ว เออ สี่แล้ว ครับ ไม่รอดครับ
Victory is for the bold.
กูว่าเกมนี้แพ้แน่ๆ mage ยังไง อีหยังก็ ไม่ต้องโทษ mage ไหมผมว่า กูแม่งเริ่มด่ากันแล้ว <laughs> เริ่มด่ากันแล้ว เริ่มด่ากันแล้ว วึบ เออ เอา สกัดแม่งมึงต้องตายเออขอคืนไม่ได้จะเอาเพื่อนกูอย่างเดียวไม่ได้อาชีพหายแล้วไง อ่าเด้งเลือดเอาเลยเอาเลยเคนเอามันเอามันจัดการมันกูโดนไม่ได้ ขอบคุณครับผม หิวไม่รู้เรื่องวีล่าเออเอาไงอ่ะ ต้องรออ่ะไม่ได้ไม่ได้ วึบ โอเค วึบตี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 โอเคโอเคป้อมเกือบแตกป้อมเกือบแตกเอาเลยเอาเลย ไม่ไม่น่าทันไหม ไม่น่าทันไม่น่าทันไม่หิวไม่หิวเดี๋ยวตายแล้วขายไอเทมโอเคโอเคหลักๆผมมาเคลียร์ creep เด้อ โดดเลยละกันไปไงกู roam กูก็เล่นได้เด้อ <laughs> มึงก็สูงไม่ดูเลยไอ้บ้า เล่นอะไรครับเนี่ย อย่างน้อยเขาก็ไม่แจกเท่าเราไหม เฮ้ยแวนแจกเหมือนกันแวนแจกเหมือนกันโอเคโอเคโอเค carry หนึ่งหนึ่งเท่ากัน <laughs> ท้อ มึงอย่าท้อ carry carry เราเองก็หนัก แม่งเอ้ยไม่ได้ ulti มาไม่ทัน ล่าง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  ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังพอมีโอกาส อ่าเคลียร์มอนเคลียร์มอนจ้าเคลียร์มอนก่อน เอ้ยเอ้ยพี่เอ้ย เคนโดดหาแล้วโอเคเคนฆ่าเรียบร้อยครับ ถ้าโดดไปกูตายอ่ะ โดดก็ได้วะมา เฮือโดนจับตายตายเฮ้ยโลทันไว้ทันไว้ทัน กูได้เท่านี้ ทันไว้ทันไว้ทันไว้จังหวะนรก แม่งนิดเดียวเองหายเกือบแล้วเกือบแล้ว ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยจังหวะสวยจังหวะสวย อย่าพุ่งมานะมึงกูไม่อยากขายของแต่เคนเขาว่าทำหน้าที่ได้ดีนะ เคนถือถือว่าดีดีเลย วึบ โอ้ยโอ้ยไม่มีคนบวก บวกให้เคนไงประเด็นแต่มันอยู่เยอะผมพลาดเองอันนี้ผมผมพลาดเองผมพลาดเอง ตายตายตายอ่าต้องขายของอ่าได้ตายขายของขายแล้วนะซื้อใหม่อ่า ตายแล้วขายของโอเค ฆ่าได้โอเค อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่ไหวอ่ะมันมันมัน มันจนอ่ะเออ carry มันจนอ่ะมันแจกอย่างเดียวเลยอ่ะ ไปดัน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 อย่างเดียวอย่างอื่นไม่แคร์แล้ว ไม่งั้นแพ้จ้า กลับบ้านกลับบ้าน โอเค ดันป้อมอยู่นะ ดันดันอยู่นะ เคลียร์ creep ตามที่บอกหน้าที่เรานะ คือ offlane นะครับ อ่ะ ได้ป้อมขวาด้วย เอาดิ ได้ทั้งขวาทั้งซ้าย เอาดิ เออ สวยอยู่ โอเค สวยงาม อ่า ป้อมกลางครับ เคนรอสอยละ บึ๊บ โอ้โห สกัดแรงแรงแรงชิบหาย แม่ง มึงมาตามกูทำไมอย่า อย่า กับสกัดมันไม่ไหว เอาขาย โอเค เอาวะ อย่างน้อยกูก็ตายสาม มึงดู carry ตายสิบสามอ่ะ ไอ ฝั่งเขาอ่ะ ไออะไรนะป่าฝั่งเขาอ่ะ แม่ง หมื่นอ่ะ มีเงินไปหมื่นอ่ะค่าสิบสามอ่ะ แล้วกูจะเอามาลงยังไง นี่คือฟาร์มพยาเท่าที่ได้แล้ว หมดตี้ เออ รู้ มันแพ้อยู่แล้ว โห แม่งป้อมดันไม่ได้เลยอ่ะ ตรงกลางถ้าตายตายยาวนะมึง คุ้มเหรอวะ สกัดมาด้วยไม่ มันไม่คุ้มอ่ะ ไม่ได้ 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 ไม่ได้
Rally to me.
โอ้โห โอเค เพื่อนมา ปุ๊บ หนึ่งที ช่วยช่วยกัน เออ โอเค จบ อะไรจะเข้าไม่เข้า มึงอะเข้าไม่ดู ไปโทษคนอื่น โอ้โห แม่งกูต้องดันป้อมขวาไหม เกมโดด วึบ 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 โอเค เรียบร้อย สวย เอาสกัด สกัด สกัด สกัดมาแล้ว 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 อย่า <laughs> ผมว่ามันกลัว เพราะว่ารอบก่อนมันโดนไปดอกหนึ่งไง โดนลุมไปดอกหนึ่งก็ก็คงไม่กล้า วึบ เอ้ยนิดเดียวฟรีก่อน เสียวเลยมึงเอ้ย วึบอ่าช่วยแล้วอ้าวถ้าตาย ถ้าตายก็ตาย เอากูช่วยแล้ว โอเค สวย โอ้ ชิบหาย แพ้เลย <laughs> แพ้เลย แพ้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว อันนี้แพ้เลย เนี่ยแพ้แล้วเนี่ย
Let's fight
โดดไปก็โดน
future.
ปึ้ง อ่ะ เดี๋ยวนะ โดดไปก็โดน มันแพ้แล้ว เออ เกมนี้แพ้แล้ว กูหวังพึ่ง carry เหรอ ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว เฮ้ยตี เฮ้ย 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 แม่ง แม่งตีเข้าอยู่ เฮ้ย แม่ง แม่งตีละลายเลยว่ะ อ่า creep หมด พยายามเอาป้อมว่ะ ตาย ตาย พยายามเอาป้อมงี้ไม่ได้ เห็นป่ะ ข้อเสียคือมันไม่มีมอนเว้ย มาเติมเนี่ย ตายห่าหมดอะ เขาพยายามเอาป้อมแล้วว่ะ เฮ้ย สกัดเล่นเป็น สกัดเล่นเป็น ไม่ได้ครับ ตายหมด โดนดันกลับ อ้าว ใครแพ้ ใครชนะรอบเนี้ย รีบเคลียร์ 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 เออ ไป ไป ขึ้นไป ขึ้นไป เออ ขึ้นไป เห็นป่ะ ผมบอกแล้ว คือจริงๆ แค่ แค่ดัน creep อย่างเดียวอ่ะ ชนะแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนี่ย เนี่ย ดันแค่ creep เลย เออ ชนะแล้ว เนี่ย
Let's fight for a better
แม่งเอ้ย เอา ตีป้อม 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 แตก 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 ชนะ <laughs> บอกแล้วเคลียร์แค่ creep ขึ้นก็ชนะแล้วมึงจะให้มันไปฆ่ากันทำไม เล่นหาอะไรกันเนี่ย โอเค ตอนหลังๆผมตายผมไม่ได้ขายแล้วนะเพราะถึงขายเงินมันก็มีซื้ออยู่แล้วดังนั้นก็เลยไม่ได้ขายนะครับแต่ตอนแรกขายตามที่เห็นนะครับ เอ็ม วี พี เปล่า ไม่ได้ว่ะเคนได้เคนได้อ๋อโอเค ตามหน้างานไปกับกฎในรอบนี้นะครับคือเล่น Zanis ตำแหน่ง offlane แต่ต้นเกมคือกูต้องไป roam เนาะและสุดท้ายก็มาจบที่ขายของหนึ่งชิ้นเมื่อตายนั่นเองนะครับเคนค่ายี่สิบเอ็ดครับสกอร์ของผมเป็นประมาณนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะก็บวกพยายามช่วยตลอดเวลาละโอเคคลิปนี้อ๋อแวนฝั่งเขาออก ไม่แปลกใจละโอเคเป็นประมาณนี้แล้วกันหวังว่าจะสนุกกันเด้อสำหรับคลิปนี้นานหน่อย